คุณผู้ชมครับสัปดาห์ที่แล้วกับ Selfietmk ของเราเนี่ยนะที่เราแจก 10,000 บาท ให้กับคนที่อัพภาพระหว่างดูรายการเนี่ยปรากฏว่า โอ้โห เรามีคนส่งภาพมาเยอะมาก 15,000 กว่าคนด้วยกันประสบความสำเร็จอย่างมาก ดังนั้นเราจะจัดโครงการนี้ต่อในสัปดาห์นี้ เพราะอะไรฮะ เพราะว่าคนไทยชอบถ่ายรูปเซลฟี่
แน่นอนครับ
และที่สำคัญเราคิดว่าถ้าถ่ายแล้วคุณควรจะได้ตังค์ไปด้วยนะดังนั้นกติกาในสัปดาห์นี้ขอเปลี่ยนนิดนึงดีกว่า
ถูกครับ
อันเนื่องมาจากสัปดาห์ที่แล้วเขาแชร์กันเยอะเนาะ
ทุเรศเขาด่ากันนะฮะ
เขาไม่ได้ด่าคุณคิดว่าเขาด่าเขาไม่ได้ด่า
เขาด่าเหรอฮะ เขาด่ากันนะฮะประชาชน
อาจจะด่านิดหน่อยแต่ประเด็นก็คือว่าสัปดาห์นี้จะมีผู้โชคดีคนเดียวแน่นอน
เหรอ
ครับผม
เพราะเราจะเปลี่ยนกติกาใหม่โดยการให้โจทย์คุณไปเลย
หมายถึงเอาไปเลย10,000เนี่ย
เออ
ยังไม่ให้สิให้โจทย์ก่อน
อ๋อ
ให้จบก่อนให้จบ
ตลอดทั้งสัปดาห์นี้คุณจะต้องถ่ายภาพเซลฟี่แต่กติกามีอยู่ว่าในเมื่อนี่เป็นสัปดาห์ที่2ทำยังไงก็ได้นะฮะให้คุณมีสัญลักษณ์2อยู่ในภาพของคุณ
ครับ อ๋อ
เช่นคุณอาจจะชูเลข2นิ้ว 2นิ้ว
อืม
สองนิ้ว
นะหรืออาจจะมี อาจจะใช้2นิ้วแบบนี้
คาราบาวเอ่ยถ่ายเป็นสองคนได้ไหมถือว่าเป็นเลขสอง
นะ แล้วแต่คุณแต่แนะนำว่าอย่า
แล้วแต่
Create มา
ใช้คนเยอะเพราะว่าเดี๋ยวยิ่งเยอะต้องหารมากนะครับ
อืม
ที่สำคัญเลยอันนี้ฟังดีๆ
ครับ
ด้านหลังคุณจะต้องเป็นรายการตื่นมาคุย
อ๋อ background
อืม
แปลว่าคุณจะต้องถ่ายระหว่างคุณดูอยู่ตอนนี้นี่แหละ
ข้างหลัง ครับ
ยิบมือถือขึ้นมาแล้วก็ถ่ายภาพเซลฟี่ต้องย้ำว่าต้องมีรายการตื่นมาคุยด้านหลัง
หมายถึงว่าคนทีมงานก็ไม่ใช่ทีมงานไม่มีสิทธิ์ท่านเมื่อกี้แฟนคลับก็มีสิทธิ์ถ่ายว่าข้างหลังเป็นฉากรายการเราอย่างนี้ก็ได้
ไม่ใช่ครับต้องมีจอโทรทัศน์
อ๋อจอโทรทัศน์จอโทรทัศน์
จากทางบ้านแปลว่าคุณเป็นแฟนคลับและคุณดูรายการเราจริงๆ
อ๋อ
แน่นอน
นะฮะ และอัพภาพ
ครับบอส
ผ่านทาง Instagram และอย่าลืม
อ่า
Hashtag ในสัปดาห์นี้เราเปลี่ยนนิดนึงเป็น Selfie TMK และมีเลข2เพราะนี่คือสัปดาห์ที่
อืม
ครับ
2 Selfie TMK 2นะต้องขอบอกเลยว่าภาพไหนที่โดนใจทีมงานที่สุดและต้องขอบอกว่าทีมงานตื่นมาคุยเราเนี่ยเพี้ยนพอสมควร
ยังไงครับ
คือไม่ชอบอะไรที่มันธรรมดา
อ่า
นะดังนั้น create มาสุดๆเลยคุณผู้ชมเพราะภาพที่
ครับ
create สุดๆหลังจากที่เราโหวตแล้วเนี่ยปลายสัปดาห์เราจะแจกคุณเลย 10,000 บาท
เอาละฮะติดตามกันนะฮะในรายการของเรา
เอาละ